ก็วันนี้นะครับเราก็จะมา react ในส่วนของเพลงของพี่วินเมทาวินที่ featuring กับพี่
แบดมิก
Bass Mixy ก็คือพี่มิกเฉลิมศรีนั่นเองนะครับผมกับเพลงที่ชื่อว่า
ซี
ดึกมาก
ดึกมากแล้ว
แล้วเราทำเสียงแบบนี้
เราไปดูกันเลยไหม
ดูเลยดูเลย
ดูเลยเนาะแล้วเราค่อยมาพูดท้ายคลิป
ว่าจะเป็นนี้
ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะจ๊ะ กดหรือยังมาละ ว้าว อุ้ย
Nice โหคุณวิน้
โอ
วมทว ทำถึงเวอร์
เอานึกว่ายายมิกฟุต
ไม่ใช่จริงๆยูป่ะ
ไม่ใช่
เออจริงๆยูจริง
หล่อมาก
อืม
ๆโห ไม่
อืม
สวยอ่ะ
เขิน
พี่วินหน้าเล็กเกินอ่ะ
โอ้
เขินอะไรเขินอะไร
เอา
จริงๆยูดูตัวเล็กไปเลยอ่ะ
โอ้
วินหล่อสะกดมากวินหล่อสะกดสุดๆ
ว้า
โอ้โห
อุ๊ย
แม่ยังเสียงเอกวีเวอร์
เออ
คายตายเลยอ่ะ
เลย
เอาสิ
เอาสิไม่มองฉันไงคืนนี้ คืนนี้ต้องมอง
ถึง เอาสิ บอกตาแม่เลิศ
เออชอบชุดอ่ะ โอ้
มึงใครจะเล่นได้สวยขนาดนี้ ใครจะเล่นได้สวยขนาดนี้
เออ
ถึงมากจริงๆอยู่ถึงเกิน โห
ตายได้นะถ้าเป็นชั้นโหนตรงนั้นนะ
เออ
ใช่
ฉันอาจจะไม่ลืมตาเพราะเขิน
กูไปตั้งแต่ขอคำแรกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แรงมาก
แล้วก็จะตัดจบ
นี่
ตาม step
เฮ้ย
แรงมาก
โอ้ยไม่คิดเลยว่าเพลงมันจะดื้อขนาดนี้
อืม
แต่ที่ชอบสุดเลยคือแบบท่อนแบบที่แบบชีพี่มิกอะ
อุ้ย
เออ
มา
เหมือนกัน
มัน
เปิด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 พอทิมิกใช่ไหม
โอ้มันดูแบบอุ๊ย แย่งทุกคนไปเลย
ใช่
แย่งซีน
แม่เลิศเกิน
มาเพื่อฆ่า
มาเพื่อฆ่าจริง
เลิศเกิน
ผู้หญิงคนที่อยู่ในงาน
แต่ไม่คิดนะว่าแบบ วินเมทวินแบบจะมา feat กับแบบพี่มิกอะไรเงี้ยแต่ด้วยกระแสด้วยเนาะ
เออ
ใช่
เอาพูดกันตามตรงตอนเนี้ยชีมิกก็คือกระแสแบบในเรื่องของการแต่งเพลงในเรื่องของการร้องในเรื่องของการ ผลงานด้านเขาเรียกว่าอะไร ด้านความเป็นศิลปินของชีมิกอะไรเงี้ยของพี่มิกอะไรเงี้ยมันก็มาอ่ะ
อืม
อ่า
แต่งเพลงแบบเพลงหนึ่ง30 ล้านวิวอะแล้วเพลงตัวเองอีกประมาณ10 กว่าล้านวิวอะไรเงี้ยเนาะ17แล้วป่ะ18แล้วป่ะไม่แน่ใจเหมือนกั้นก็ไล่ๆไปมาเนี้ยคือ
ไม่รู
ก็มีของอะพี่มิกเฉลิมศรีก็คือมีของเขาต้องยอมรับจริงว่าเขามีของ
อืม เหมาะสม
ที่แบบ วินเมทาวินหรือว่าทางค่ายของพี่แกงส้ม
อ่ะ
เขาจะแบบ
อ้าวเหรอพี่ของแกงส้มเหรอ
ใช่ปะใช่
ไม่ใช่เหรอใช่เหรอ
ของแกมมี่แต่พี่แกงส้มมาเปิดค่ายเป็นเจ้าของเป็นผู้บริหาร
ไม่รู้ <laughs> อันเนี้ย
เสพเพลง
ไม่รู้ก็นึกว่าพี่แกงส้มเขามีค่ายของตัวเองอยู่แล้ว ช็อต
<laughs>
ช็อตมาก
ใช่ใช่ใช่ไอเนี้ย
นี่ไง
ของไอไลเซอร์นี่นะ
ใช่อันนี้มันเป็นค่ายใหม่ของที่มันอยู่ภายใต้ของแกมมี่ปะ
ใช่
นี่ไงแกงส้ม
ของ GMMTV ปะ
อ๋อ
ไม่แต่แกงส้มเป็น produce ไม่เขามาเรียกว่าแกงส้มเป็น
เออ
โปรดิวเซอร์คือแกงส้ม
พิมพ์ค่ะ search เชื่อฉัน
เออมึง search
อะไรเนี่ย
ไลเซอร์ใช่ไหม RISERMUSIC
เปิดค่ายไรเซอร์บอลน้องใหม่จากแกมมี่
แกงส้มมาเขาให้แกงส้มมาบริหารเหรอ
นี่
กูอะไม่รู้ แต่รู้ว่าเขาเปิดตัวค่ายใหม่ แกงขึ้นแท่นผู้บริหารค่ายอืม
อืม
อืม
เป็นผู้บริหารค่าย
เออ
โอเค
ถูก
<laughs>
ก็อย่างว่าเนาะที่แบบว่าพอ GMMTV เขาเหมือนกับเปิดค่ายเพลงน้องใหม่แล้วแบบมีผู้บริหารอย่างพี่แกงส้มอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วบวกกับก็เอาศิลปินก็เอานักแสดงที่แบบอยู่ในภายใน GMMTV อ่ะ ก็มาแบบมาร้องมาอะไรเงี้ยอยู่ในค่ายอะไรเงี้ยก็วนๆไปแต่ก็ค่ายนี้ก็คือมีน้องแก๊งเราเหล่า
อืม
LYKN ด้วยอะไรเงี้ย
แช
เออไอตัวเด็ก LYKN อะไรเงี้ย
มันสับสนอ่ะ GMM มันมีค่ายเยอะอะ
เออ
<laughs> โอ้ยสับสนอ่ะ
เขาแตกเขา
แค่นักแสดง
อยู่ตรงไหน
เหมือนกับ
เราก็
บ้างนะ
ขยายเยอะอะไร
แค่
เออ
เงี้ยเนาะ
นักแสดงเราก็แบบอันนี้แล้วอะ
ใช่ อยู่ตรงไหนบ้างอ่ะ
แต่ก็ MV นี้ก็ ทำดีนะแต่รู้สึกว่าเนื้อร้องเนื้ออะไรคือดีหมดเลยอย่างท่อนพี่มิกอะไรเงี้ยก็ดีหมดเลยแต่รู้สึกว่า
อืม อืม
มาปล่อยผิดช่วงไปหน่อย
อืม
เนาะรู้สึกเหมือนกันไหม เพลงเนื้อเพลงอะไรมันดีหมดแต่แค่เวลาในส่วนของการปล่อยเพลงอะไรเงี้ย มัน
เขาปล่อยถูกแล้วแหละแต่ว่านี่ว่าเขาปล่อยถูกแล้วแหละแต่ว่า มันหลายศิลปิน comeback พร้อมๆกันช่วงนี้ไงเขาก็เลยไม่รู้จะดูอะไร
อืม
<laughs> มันชนน่ะแกเราต้องเลือกคนที่เราอยากดูก่อน
เออมัน มันก็อาจจะอย่างเป็น
<laughs> ใช
อย่างที่แบบพี่เป็นพูดอะไรเงี้ย
่ ใช่ เขาเลือกถูกแล้วเขาต้องเลือกปล่อยวันนี้แหละ
คือเขาเรียกว่าอะไร เวลาเขาอาจจะเลือกถูกแต่พูดถึงว่าเขาก็คงไม่รู้หรอกเนาะว่าค่ายอื่นเขาจะปล่อยตอนนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ใช่
อืม
เออหรือว่าอาจจะรู้หรือว่าอะไรเงี้ย
เขารู้แหละแต่เขาตั้งใจปล่อยออกมาสู้กัน
เออเป็นการ
แต่
ให้มันสนุก
แข่งขัน
สุดท้าย
ไงคนดูก็
เออ
แล้ว
สะใจว่าเลิศต้องชนกันอย่างนี้แหละแม่
เออใครแข่ง
<laughs> เหมือนตอนเราดู ของเกาหลีไงที่เขาจะ comeback ชนกันว่าอุ้ยแกมันน่าตื่นเต้นว่า
เออ
ใครจะปังนะรอบนี้อะไรเงี้ย
เออ
เออ
เออสนุกนะ
แต่ก็นั่นแหละอย่างว่าพอมันปล่อยชนกันแล้วคือสุดท้ายแล้วก็ มันก็ต้องมีคนตุบกับคนที่เกิดอะไรเงี้ยแต่จริงๆนะคือผ่านมา1วันแล้วผ่านมา 2วันแล้วก็ยอดวิวยังอยู่แบบ
เออ เออ
อยู่หลักแสน200,000 กว่าๆเองอะไรเงี้ย
ก็เยอะแล้วนะเราว่ามันก็เยอะแล้วนะ
ถามว่าเยอะไหมสำหรับโฟร์ทวันยังไปได้อีกอ่ะคือสำหรับคนที่มีฐานแฟนคลับที่แบบแน่นแน่น
อ๋อ เอาพี่วินใช่ไหม
เออใช่แน่นกว่านี้แล้ว
เออ
คือเราคนที่ feat อ่ะไม่คนที่ feat อ่ะเขามีผลงานที่ชัดเจนอยู่แล้วพี่มิกชีมีเขามีผลงานที่ชัดเจนอยู่แล้วเหมือนเรื่องการแต่งเพลงเรื่องของเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่พูดถึงว่าอย่างพี่วินอะไรเงี้ยเขาก็เป็นนักแสดงมาก่อนเนาะแล้วเขาก็มาแบบมีส่วนของการเป็นศิลปินมาร้องเพลงบ้างอะไรเงี้ยแต่
อืม อืม ใช่
MV นี้พอกลับมามันก็เรื่องของเวลาเรื่องของการปล่อยชนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ยอดวิวหรือว่าการเข้าดูมันน่าจะแบบพุ่งได้กว่านี้
มันถูกแบ่ง
เออ
มันถูกแบ่งไปให้คนอื่นๆด้วยใช่เพราะเราก็อยากดูขนาดเราเองอะเราก็ยัง
ใช่ใช่
ต้องมานั่งดูทุกคนอะมันก็ต้องรอเวลาจะดูอะไรก่อนดีนะ
อ่ะ
<laughs> เออ
MV นี้คะแนนเราให้กี่คะแนนดี พี่เป็นก่อนให้กี่คะแนน
ฉันให้8
อืม
ฉันก็ให้ 8.5
ใช่ไหม ใช่ไหม
ฉันให้8.5จุดห้าด้วย
อ่ะโฟนให้8เท่ากัน
อืม
อ่ะพี่เป็นให้8เพราะอะไร
เพราะว่า เราว่าพี่วินอะหล่อได้อีกแต่เมื่อกี้ก็สะกดแล้วนะช่วงที่เราเงียบๆไปคือ
เออ
วินแบบ
ดู
อืม
วินแบบ
ความรอคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกจริงๆเออ
เออใช่ วินสะกดมากอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าแกมันในอีกเพราะว่าพี่มิกแกถึงมาก
อืม
ตอนที่มิกออกมาคือถึงมากแต่ว่าพี่วินแกหล่อที่อีกเอออะไรเงี้ยมันได้อีกมันได้อีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยอุตส่าห์ได้แบบเออนางเอกก็เลิศมาอะไรเงี้ยเออตอนเอก MV ก็เลิศอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่า
อืม
มันได้อีกอาจจะเป็นเพราะแบบ เนื้อเรื่องด้วยมั้ง
เออเนื้อเรื่องเนาะ
มันคือหนึ่ง หนึ่งคืนไงมันก็ได้เห็นแค่ชุดหนึ่งชุดอะไรเงี้ยเออเราแบบใช่
อ่าเห็นแค่ นั้นใน MV เห็นแค่ฉากเดียววนไปวนมา
อืม
เออ
อืม
เออเพิ่งสั่งเออเนาะ
ใช่
ใช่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 
พูดแล้วก็
มันอยู่ใน location เดิมๆเออพื้นที่เดียว
มันอยู่ในพื้ นที่เดียวอะไรเงี้ยอืม
แต่เข้าใจว่ามันเป็นคืนหนึ่งคืน
อืมใช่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 
ก็จริง
จริง
ใช่
แต่เพลงดี
เพลงดีแล้ว
พี่ทิพย์ล่ะ
ทิปก็เหมือนกัน
เหมือนกันก๊อปปี้
มัน
ก็ไป
สุดๆมึงก๊อปทำไม
ใช่ก๊อปปี้สุดๆก็มันมีแค่นั้น <laughs> ก็มีแค่นั้นก็
เออ
เออ
ที่หักลบไปก็คือเรื่องเออฉาก ตอนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออความสถานที่หรือที่พูดมาเมื่อกี้
อืม
เออมันมีแค่มันเป็นแค่คืนเดียวมันก็ทำ
มันก็ตามเนื้อเพลงกันแหละเอออะไรเงี้ย
ใช่ตามเนื้อเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่า
หลอดได้อีก
มันหล่อได้อีกเออแต่สะกด
ดีแต่เมื่อกี้ก็สะกดแล้วนะสะกดโอ้โหสะกดมากเออ
เออแต่มันหล่อได้อีกกว่านี้
เออ
มันได้ดีกว่านี้
เหมือนกับอย่างที่อย่างส่วนตัวโฟนอะที่หักไปแปดเอ้ยที่หักไปแปด
หักไปสอง
ที่หักไปสองเออก็คือเรารู้สึกว่าพอเขาเล่าเรื่องที่จริงเล่าเรื่องหนึ่งคืนอะไรเงี้ยมันก็
เออ
อืม
สามารถเล่าเรื่องได้อีกแบบหนึ่งนะแต่เรารู้สึกว่าด้วยข้อจำกัดของเรื่องแบบ อาจจะเป็น budget ที่มาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ไม่รู้
อ่ะอะไรไม่รู้
เออเราก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ข้างหลังจ้าแต่เรา
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเขาอยู่ภายใน
ดูข้างหน้าอย่างเดียว
location
เออ
เดียวเป็นเซตเดียวไปเลยอะไรเงี้ยด้วยความน่าสนใจมัน
อืม
เออมันเป็นเซตเดียว
ก็เลย รู้สึกว่าความน่าสนใจมันก็เลยลดลงไปอีกอะไรเงี้ยแต่ที่
ลดลง
อืมเหมือนเราดูภาพซ้ำๆไปซ้ำมาอย่างเงี้ย
จริง การเล่าเรื่องแบบหนึ่งคืน มันก็สามารถแบบ มันก็สามารถไปได้อีกนะในส่วนของแบบจะทำหลายๆโลหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าจะเล่าเรื่องที่มันแบบแปลกใหม่อะไรเงี้ยมันก็น่าจะไปได้หลาย
อืม
way อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราก็น่าจะเข้าใจเนาะ
อืม กำลังนึกอยู่
บาง
อืม
เออ
ทีแบบ budget มาแค่นี้อะไรเงี้ยมันก็
ปัจจัยหลายๆอย่าง
ปัจจัยหลายๆอย่างแต่ถามว่า
อืม
โดยรวมดีไหมอ่ะคือให้8คะแนนคือดีมาก
ก็ดี
ดี
นะดีมากนะทั้งเรื่องแบบเรื่องของการร้องเรื่องของ
ใช่
นักแสดงที่แบบมาร่วมแบบใน MV ต่างๆอะไรเงี้ยบวกกับตัวพี่วินเมทวินเองแล้วก็พี่มิกซี่เองอ่ะคือสุดๆแล้วอะใน
อืม ใช่
MV เพลงเนี้ยก็แบบหวังว่าแบบกระแสมันจะพาไปเนาะ
ใช่
TikTok กระแสมันจะแบบหวังว่าเพลงนี้น่าจะแบบไป mass
อืม ให้ไปได้ไกลเออ
ให้ mass ใน TikTok แล้วเพลงน่าจะยอดวิวน่าจะพุ่งขึ้นอีกอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ต้องรอดู
ต้องรอดูนะครับอีกอย่าง
อีกยาว
โอเค
ก็นั่นแหละนะทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็เช่นเคยทุกคลิปเลยว่าคอมเมนต์กัน แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อที่จะแบบเข้ามาพูดคุยกันในช่องของเรานะครับผมว่ารู้สึกยังไงบ้างนะฮะอ่ะไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม EP หน้าเราจะมา react อะไรดี
เซอร์ไพรส์
ๆเก็บไว้เป็นความลับ
เซอร์ไพรส์
รับรอง
รอดูกันเองแล้วกัน
โอเค
จบ จบ